สวัสดีครับ ผมนาย ศาสตร์ศิลป์ จันทะแสง รหัสนักศึกษา 5401001632033 นะครับ วันนี้เราจะใช้โปรแกรม SolidWorks ในการเขียนสปริงนะครับ เปิดโปรแกรม SolidWorks ครับ มาที่ New Document ครับ ทำเหมือนเดิม Sketch ที่ Top Plane นะครับ สร้างวงกลมขึ้นมา Diameter 28 นะครับ เสร็จแล้ว มาที่ Curve นะครับ Helix and Spiral เลือกที่ Height and Revolution นะครับ 70 Revolution 5 มุมที่ 0 องศานะครับ 5 พอครับ ติ๊กถูกครับ เสร็จแล้ว สร้างเพนใหม่นะครับ ติ๊กถูก สเก็ตนะครับ สร้างวงกลม diameter 5 หน่วย ที่จุด origin นะครับ 0 เราเซตค่านี้ให้มันกำหนดที่ 0 0 นะครับ diameter 5 ครับ exit sketch แล้วมาที่ sweep นะครับ path ของมันคือเส้นนี้นะครับ ก็จะได้สปริงอย่างนี้ขึ้นมา แต่มันยังไม่เสร็จนะครับ มาที่ normal to jig sketch convert entity เปลี่ยนเส้นนี้เป็นเส้น sketch แล้วมาที่ center line สร้างเส้น center line ขึ้นมานะครับ เราจะ revolve รอบเส้นนี้นะครับ มุมนี้ 90 ครับ ถูกครับ ยังไม่เสร็จครับ ทำเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่ง sketch convert entity เปลี่ยนเส้นนี้เป็นเส้น sketch add relation ให้เป็นเส้นตั้งฉากกับเส้น 00 นะครับ แล้วมาที่ revolve มุม 180 ครับ ก็จะได้เรียบร้อยครับ ทำอีกฝั่งหนึ่งครับ เช่นเดียวกัน convert entity center line เส้นนี้ไม่เกี่ยวเอาออกไป กำหนด add relation ให้เป็น vertical นะครับ revolve มุมตรงนี้ 90 ครับ อย่าลืมมันต้องกลับด้านนะครับ Sketch convert entity center line add relation vertical revolve มุมนี้ 180 ครับ อ้าว แปลว่าผมลืมกลับทิศนะครับ นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สปริงของเรานะครับ สมบูรณ์แบบครับ กดเซฟไฟล์ครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังนะครับ ขอบคุณครับ